นี่ เหตุการณ์ทางเดียวกันไปด้วยกันของจริงครับ นั่งนั่งอยู่ก็มีคนโบก บอกว่าจะไปสนามบิน คนขับมันก็ให้ขึ้นมา <laughs> มันบอกว่าทางผ่าน แล้วก็ได้แขกเพิ่มมาคนหนึ่ง <laughs> นี่แหละ เหตุการณ์แบบนี้มีประเทศไหนทำได้บ้าง
เฉพาะเมืองนี้ป่ะ
<laughs> เออ นี่แหละทางเดียวกันไปด้วยกันของจริงนะครับ
ตอนนี้อยู่ตลาดปินหวางนะครับ เป็น
ที่เมืองอะไรคะ
อี้อู เป็นตลาด
กลาง
เอ่อเขาเรียกว่าปินหวางเย่ซื่อก็คือตลาดกลางคืนเดินเล่น นะครับ ชื่อปินหวาง ตอนนี้เขากำลังเริ่มทำงานกันแล้วนะครับ
อ่าไปดู
กำลังทำงานนะครับนี่
กำลัง
พอเริ่มเริ่มหัวค่ำปุ๊บพวก ขายของก็จะเริ่มออกมาตั้งนะครับ
ตั้งร้านดูดูการการขนของเขาโอ้โหแบบ
ขนของนะครับ
จริงจังสุดๆอ่ะ
เพราะว่าเป็นตลาดกลางคืน อ่า เป็นตลาดกลางคืนก็เลยเพิ่งออกมา ตอนนี้เวลาหกใกล้ๆหกโมงห้า ห้าโมงเย็นห้าโมงห้าสิบ ขบวนเลยครับ
อาจจะงงว่าเขาทำอะไรกันนะคะ เขาเปิดร้านค่ะเขาเปิดร้าน จริงจังเบอร์ไหน อ๋อรถติดรถติด แก๊งนั้นยังไม่มา
เอ
อ่ามาแล้ว
เขาใช้เครื่องทุ่นแรงเครื่องทุ่นแรง
อะไรอ่ะ
มอเตอร์ไซค์ลากไง
เป็นคาราวานเลยนะคะ
เมืองจีนใครว่าสบาย
ดูเด็กโอ้โหคนนี้นี่แบบลากสุดๆอ่ะ
จริงๆนะครับ
แล้วทุกคนคือ แล้วเดี๋ยวดูเขาตั้งร้านเสร็จนะ เดี๋ยวดูเขาตั้งร้านเสร็จนะเป็นไง โอ้โหนี่นี่คือขี่มอไซค์ดันด้วยอ่ะ
อันนี้เขายังไม่ตั้ง
<laughs> ระวัง คนไม่รู้นะเฮ้ยเกิดสงคราม <laughs> เสียงดังมาก แล้วเดี๋ยวดูเขาเปิดร้านเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตรูปให้ดู คือเขาต้องเปิดปิดอย่างนี้ทุกวันน่ะ
บางคันก็หนัก บางคันหนัก
คนนี้ดูคนนี้ดูคนนี้ ว่า <laughs> มีเล่นกล้องมีเล่นกล้อง นี่พอยังไม่ถึงเวลาเขาก็ยังไม่ให้ตั้งทุกคนก็คือเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมในการเปิดร้าน ดูนะคะ คือ ทุกร้านก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โหคาราวานสุดๆย่านกลางคืนนะคะ คึกคักคึกคัก อันนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ ร้านกาแฟ นี้ร้านตกลงเป็นเสาเข่าใช่ไหม
เป็นแบบเสียบไม้บาร์บีคิว
อ๋อ
ลองแอบไปส่องดูเขาจะได้ มันจะเป็นไม้ ปิ้งปิ้ง เป็นไม้ปิ้งปิ้ง
เนี่ยเนี่ยเออแล้วไอตัวตัวดูดควันนี่มาแบบใหม่แบบเมื่อกี้ผ่านมารอบแรกร้านนี้ยังไม่มีคนเลยนะ ตอนนี้พอดึก
ระหว่างรอที่เขาตั้งร้านเมื่อกี้นะครับเราก็มาชมซุปเปอร์จีนดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่าอันนั้นสาวจีนนะไม่ใช่ซุปเปอร์
<laughs>
ไป สาวจีนน้องสาวจีนเดินผ่านไปก็เลยแซว
อ่ะมีหมาจีนด้วยหมาจีนหมาจีน
จีนมา
อันนี้ซุปเปอร์เล็กๆริมถนนเขานะนี่ซุปเปอร์เล็กๆนะ
ซุปเปอร์เล็กๆแต่ว่าดูไฮโซ
เออดูดีอ่ะ
ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่าแอบถ่ายอยู่
เราก็รีบถ่ายกันก่อนที่เขาจะด่านะ นั่นไง
มาแล้วครับเขาไม่ให้ถ่ายจะเข้าไปแล้วเขาเขาไม่ให้ถ่ายเราก็เลยต้องเดินออกมาเขาเป็นแบบช่างเอาขนมมาชั่ง
<laughs>
แล้วก็ไปคิดตังค์
อ่า
ก็เป็นไอเดียดีทั้งแถวเลยมันจะเป็นแถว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 แล้วก็ไปชั่ง
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้ามาซื้อซื้อเสร็จเดี๋ยวจะรีวิวดูได้ซื้อเสร็จแล้วเขาจะยอมให้ให้ถ่ายไหม วันนี้ขี้เกียจหิ้ว
อ่าแล้วเราเดินกลับมาตรงที่
ตลาด
ตลาดที่เมื่อกี้เขาเข็นกัน
ปินหวานเยซื่อ
อ่าลองถ่ายในโรงแรมโรงแรมข้างทางอันนี้คือโรงแรมข้างทางนะครับ โอเคเดี๋ยวโดนไล่อีกนะครับรีบรีบไปครับ
<laughs>
เออหมาหมาท้องเสียหมาท้องเสียครับ
เอากันตรงนี้เลยนะ
หมา
อ้าวตลาดตลาดตลาดถึงยัง
โหเป็นไงครับ
ถึงแล้ว
เขา ตั้งเสร็จแล้ว
เข้าทางนี้เลยปะป๊อปเข้าทางซ้ายเลย
เจอหมาอีกแล้ว
คึกคัก
เจอหมาอีกแล้วหมาไม่เยอะนะแต่หมาที่เจอคือกินไม่ได้มีเจ้าของ
คนเลี้ยงหมาที่นี่ถือว่ารวยนะเพราะว่าหมาต้องเสียภาษี
อ่าแล้วถ้าเกิดหมาจรจัดไม่มีนะครับอย่ามาอย่ามาหาในเมืองจีนไม่มีนะครับหมาจรจัด
อืม
ต่อมาต่อมาอันนี้ของโปรดของโปรด
ดูดูเทคนิค
多少钱多少钱
เดี๋ยวดูดูวิธีการหั่นดูวิธี
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้อู่ควายนะแต่ก่อนกูซื้อสองเบี่ยงควายเองเดี๋ยวนี้แม่งอู่ควายละ
เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาหั่นดูมีชาติตระกูลแล้วนะ
อู่ควายละ
ดูดิเขาใส่จานมีกล่องพลาสติกนะแต่ก่อนใส่ถุงพลาสติกอ่ะ
เออ เมื่อเมื่อประมาณสามปีที่แล้วเหลี่ยงควายซานควายสองสามหยวนเดี๋ยวนี้อู่ควายละ
นี่ดูเขาเอาทั้งลูกนะเสียดายเขาหั่นไปเสร็จแล้ว ถ้าเห็นตอนเขาปอกนี่แบบ
อู่ควายใช่ไหม
อย่างวะ
โอ้ยอู่ควายเว้ย อันนี้คือ
เอ่อฮามีกวาป่ะ
อันนี้คือแตงทิเบตนะครับฮามิกัว อืม
หวานป่ะ
กรอบ
อ่าใช่
หวาน ไปครับ
มีทุกอาชีพค่ะมีทุกอาชีพจริง อ่านี่หัน อ่าเราไปทางนี้ก่อน
เมื่อกี้ที่เมื่อกี้เราเขาเข็นเข็นกันน่ะ
อ่าเราเดินไปตรงนี้อ่าย่านตรงนี้เลย ที่เมื่อกี้เขาเข็นเข็นกันนี่เขาเปิดร้านหมดแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่นี่ ไปดูหน่อยขอดูหน่อย ขายอะไรไม่รู้อะ อืม อันนี้ก็โอ้โห เหมือนสารพัด สารพัดหอย
สารพัดหอยครับ หอยที่เราไม่กินนะครับ เราก็จะกินกันครับ
สารพัดหอยจริงๆอะ ของดองเกาหลีเจอของจีนเข้าไปงงเลยอะงง
อืม เป่าฮื้อเป่าฮื้อ หอยเผานะครับหอยเผา น่ากินมาครับ
วิดีโอให้ดูนี่มาอีกที่หนึ่งเอาวางสายก่อน
มีหอยเชลล์ด้วยนะ
เอาเอาวิดีโอวิดีโอ
หอยนางรม
อ่ะวิดีโอ อ่ะเอาเลยมา อันนี้โชโตฟู ไอ้นี่ไก่ทอดไม่ใช่หรืออะไรอ่ะ
ขาหมูขาหมู
คากิ
อ่า ขาหมูแล้วก็ใส่ผงหม่าล่า ยอดน่ากินมาก ไก่ย่างครับ ไก่ย่างไส้ข้าวเหนียว
拿一个鸡包饭。
อันนี้เป็นข้าวผัดนะครับข้าวผัดจีน
อุ้ยข้าวผัดจีนข้างทางนี่อร่อยมากอ่ะ
แต่ว่า สไตล์เขานี่จะเป็นสไตล์
chef's table เลยป่ะ
เทปันยากิหรือเปล่า
เออใช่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 เป็นเทปัน
เทปันยากินะครับเอาสังกะสีมาวางไว้บนเตาแก๊ส
ข้าวเขาจะเป็นเม็ดสั้นๆเหมือนข้าวญี่ปุ่นอ่ะ
อ่าเคยเจอเมนูนี้นะ เมนูนี้ ไม่เคยเจอนี่เพิ่งเคยเจอ เดี๋ยวต้องลองสักวันหนึ่งตอนนี้อิ่มอยู่ นี่เซาเข่าครับเซาเข่าเริ่ม เอาไปหัดกันนะครับคนที่ขายเซาเข่า แต่ละร้านนี่ป้ายป้ายร้านนี่ไม่ธรรมดานะครับ ทำมีแสงหมดเลยครับมีแสง โอ้โหสุดยอด นี่เต้าหู้นะครับเต้าหู้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำ ก๋วยเตี๋ยวน้ำที่นี่เขาจะเป็นแบบ ทำเสร็จแล้วก็ จะราด ราดน้ำ ต่างๆเช่นรสเนื้อรส ไก่ รสอะไรมีไข่ต้มด้วย ต้มสมุนไพร อ่าอันนี้ครับ original ของเรา ถังหูลู่ถังหูลู่นี่สตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่
นี่อะไร
สตรอเบอรี่ถังหูลู่ อันนี้แบบรวมมิตร这个多少钱
十五块。
十五块อ๋อนี่สิบห้าเหรียญนะครับ
这个呢？
เออ十块สตรอเบอรี่จะแพงหน่อยแพงครับแพงเดี๋ยวนี้
ราคาใช้ได้เลยนะเดี๋ยวนี้
ค่าครองชีพแพงครับไม่มีปัญญาซื้อถ่ายอย่างเดียวครับ
เว้ยนี่คากิย่าง
อันนี้ขาหมูขาหมู
ย่างกรอบๆอ่ะ
อันมันเลียนแบบกันมาหรือเปล่าเนี่ยเหมือนกันทุกร้านเลย เอออ๋อสองสาขาที่สาขาที่สองโอเค
เฮ้ยไอ้นี่ค่ะมันมันยัดข้าวเหนียวในในไก่อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะปักหมุดนะครับเอ่อว่าเราซื้อขากันสั่นที่ไหน ปักหมุดไว้ว่าเราจะ ปักหมุดไว้ว่าให้ไปซื้อกันนะครับโฆษณาเข้าครับตอนนี้
นี่นี่นี่อันนี้มันยัดยัดข้าวเหนียว
อันนี้ข้างในเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่า
นี่นี่เมี่ยนชื่อสมอ
หมี่ฟ่านนี่แม่ซื้อหมี่ฟ่านข้างในเป็นข้าวครับอันนี้เป็นเซาเซาไม่เข่านะครับเซาเซาจู่
อันนี้เป็น
เซาแบบว่าเป็นแบบ
เหมือนหัวกัว
เป็นแบบไม้ๆแต่ว่าจุ่มเหมือนต้มเหมือนต้มเหมือนหัวกัวเหมือนหัวกัว
จุ่มจุ่ม
โอเคโอ้คนเยอะมากครับ เศรษฐกิจไม่ดีครับ เมืองจีนนี่
อุ้ยแมงป่องแมงป่อง
กินเนื้อ กินโคตรเนื้อครับกินแต่เนื้อโอ้ยมีแมงป่องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เมืองไทยน่าจะมีขายนะแดกแมงป่องเนี่ยครับ มีม้าน้ำนะนี่มีม้าน้ำด้วยนะ
อะไรอ่ะนี่มัน
มีตะภาพ นี่ตะภาพตะภาพด้วย นี่กบ เออ แต่ร้านเหมือนเมื่อวานนะ มีจิ้งหรีด แมลง ตะภาพ ไม่ถูกนะครับ ไฮโซนะครับ นะครับ ต่อไปนะ เชงซิมอีครับ สาขาประเทศจีน เชงซิมอี ขายขนมหวาน โอ้ดูดูแก้วมันทักคนละ แก้วใหญ่มากครับ กินในครอบครัวครับ ไม่เหมือนบ้านเรานะ แก้วนิดเดียว นี่เป็นหอยย่างอ่ะ ขายดี ย่างกันดูหอยทอด ดูปูทอดเป็นตัวเลย เป็นกุ้งเป็นตัว เป็นเรื่องเป็นราว นี่ กินดีอยู่ดีนะครับ เมืองจีน กุ้งมังกร แบบ จิ๋วนะกุ้งมังกรจิ๋ว อ่า นี่เขาแบบทำแบบซุปมาล่า ใส่แตงกวาด้วย ดู นี่น้ำผลไม้นะครับ น้ำผลไม้ปั่น เขาไม่ใส่น้ำเชื่อมเขาใส่น้ำตาลเลยนะครับ เมื่อกี้เห็น ใส่น้ำตาลเลยนะครับ นี่
多少呢？一百三斤。
ร้อยหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยหยวน สามขีด หนึ่งร้อยหยวนสามขีด อันนี้จะเป็นมันฝรั่งปะ มันฝรั่ง จิ๋ว ปลาหมึก เกาหลีก็มานะครับ คนขายเป็นคนเกาหลีเลยนะครับตอนนี้ นี่อะไรวะเหลืองๆ
这个是什么呢？
这是我那个那个面包糠。
面包。
เป็นแป้งนะ เป็นแป้งชุบแป้งทอด ไส้กรอกชุบแป้งทอด เดินเดินเป้าขาดก็มาตรงนี้นะครับ อ่า เป้า นี่ครับ นี่ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด
กดย่าง
ข้าวโพด ข้าวโพดเผา ข้าวโพดเผา นี่อะไรอ่ะ
หมูหมูย่างอะไรทุกอย่าง
เฉาเมี่ยน เฉาเมี่ยน เฉาฟั่น อันนี้คือข้าวผัด มีผัด มาม่าผัด อันนี้เป็นมันฝรั่งนะครับ เอาไปซอยแล้วก็ไปทอด
อร่อยนะ
ร่วมกัน อร่อยอร่อย
รสชาติจะคล้ายๆฮัชบาว
ฮัชบาว ฮัชบาว
ของเบอร์เกอร์คิงอ่ะ
แล้วเขาทอดเขาทอดเป็นแบบ
แต่มันจะกรอบ
เป็นหมูคะน้านะครับ ทอดทั้งกระทะเลย แล้วค่อยมาตัด
อันนี้อร่อย
นี่นะครับ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆไหมครับ เขารับ คิว อาร์ code ด้วยนะครับ ขอทานที่นี่ อันนี้จะเป็นโยเกิร์ตนะครับ อ่า มี brown sugar ด้วยนะ มีแบบ วุ้นเผือก ดูปลาใส่ถัง โอ้โห คือมึงกินแล้วมึงไม่ผอมนะคะโยเกิร์ตงานนี้ ถ้วยเริ่มเลยครับ อันนี้นะครับซาวปิ่งซาวปิ่ง ผมชอบกินมากอันนี้ อร่อย ไส้หมู หมูนิดเดียว มีหมูแค่นิดเดียว แต่อร่อย อันนี้อะไรวะ
คล้ายๆกับแบบ ไดฟุกุแบบนั้นอ่ะ
อ่าไดฟุกุ
อันนี้อันนี้เป็นเอ่อ
อันนี้เลือกนะครับ เลือกเลย ใครจะกินอะไรเลือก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 แล้วก็ให้มันไปต้มนะครับ โซนอาหารผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราไปโซน เอ่อของ
จับฉ่าย <laughs> มีทุกสิ่ง
จับฉ่ายเสื้อผ้า ทุกอย่าง everything ไปกัน
นี่นี่เริ่มหนังนี้เลยมีดอกไม้
ไปตรงนี้โอ้จับฉ่าย มีอย่าเรียกว่าจับฉ่ายเลย เรียกมีสวนสัตว์ด้วยครับสวนสัตว์ อันนี้อันนี้ขายดอกไม้
ดอกไม้
นี่สวนสัตว์ก็มี
ไม่ก็ขายลูกเจี๊ยบด้วยนะคะ ขายนก จิ๊กซอว์นะคะ จิ๊กซอว์ขายของเล่น เป็นกองมาหือมาเลย ลองเช็คนี้ราคาเท่าไหร่เขาขายกันไงเนี่ย ดูดูความ เป็นกองเขากองกันอย่างนี้เลยนะ ใครจะเอาอะไรเลือก ใครจะเอาอะไรเลือก
一百块钱六个ก็คือ
หกกอง
หก กองหนึ่งร้อยหยวนเลือกได้เลยนะครับโอ้โห
ก็คือหกกล่องห้าร้อยบาทนั่นแหละ
นี่นะครับ ไม่ธรรมดาครับ ตลาดเล็กๆนะครับ สายตาสั้นก็มาวัดกันได้ นี่เลย ยอด คนขายอายด้วยครับ เป็นมุสลิม อันนี้ร้อยสร้อยครับร้อยสร้อย คุณคุณอยากได้อะไรคุณเลือกเลยครับ
มีอุปกรณ์โอ้ยสามสิบหยวน
ร้อยสร้อย
ร้อยหยวน
เลือกเสร็จแล้วก็เขาร้อยให้นะครับ ห้าอันนี้ อันนี้จะเป็นพวก ของ พัดลมเล็กๆที่ตัดเล็บ คนเยอะมาก เบียดเบียดมาก ระวังกระเป๋าตังค์ด้วยนะครับ คนจีนนี่ค่อนข้างรวยนะครับ เพราะว่า นี่ครับ ชุดนอนกุชชี่นะครับ ไม่ธรรมดาขายข้างถนน นี่มาทางโซนเทคโนโลยีนะครับ เจ บี แอล เราก็มีขายนะครับ หูฟังนะครับบลูทูธ
อันนี้ขายดีมากเลยไม่รู้มันขายอะไร
ที่โกนหนวดมีหมด โอ้ สี่ตัวร้อยนะครับ สี่ตัวร้อย สี่ตัวร้อย สี่ตัวร้อย
两条一百啊，两条一百，网络上一百。
กระเป๋าเดินทางก็มีนะครับ
不可以，但不要占我位置。
อันนี้ขายของไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ ขายของก็ไม่ได้ทะเลาะกัน โดรนก็มีนะครับ
同样的价格比折了七件一百块，七件一百块，买贵了包退包换，
เจ็ดชิ้นนะครับหนึ่งร้อยหยวนนะครับ
买贵了包退包换，
เสื้อผ้า
同样的价格比折的，同样的价格比折的，七件一百块，七件。
七件一百，全的七件一百，
โอ้ยเลือกกันใหญ่เลย สามชิ้นห้าสิบ
一百元七件，七件一百，七件一百，七件一百，一百元七件，八和一百一百八了。
นะ โอ้ขายดีมากครับ ขายดีมากครับ แย่งกันใหญ่เลยครับโอ้โห ฉีกลง ฉีกกอง ฉีกกองขายครับ รองเท้าเด็ก ขายกันแบบลูกทุ่งสุดๆ
没问题。但你记住一点，回家沾啥都一样啊，一面抹。咱们说男人、女人、老人、小孩儿，哎，
ขายกาวขายกาว
你的手我的手，一点技巧都没有，你就记住一面抹两面粘。我就跟你说，这个一面抹两面粘，抹均喽抹匀喽，有油水不要粘。
ขายกาวนะครับ รองเท้า รองเท้าแบบว่า ขาดหรือรองเท้าแบบว่า มีปัญหาก็สามารถใช้กาวได้
我一天就得念叨八百遍，知道吧？抹均抹匀，把缝给它对严对齐，哎，心别慌，手别抖，跟着感觉往前走。对严对齐以后了，家里的抹布拿过来，把表面的水擦一擦，蹭一蹭。哎，有的朋友问了，说哥们儿，你这这么好使，这么好用，啥胶鞋、布鞋、旅游鞋、拖鞋、球鞋、运动鞋，女孩的饰品呢，孩子的玩具，老公的工艺品，家里的锅碗瓢盆、桌椅板凳、沙发床啊，是不是都 OK？多少钱呢？来，咱们做质量就做自己的品牌，战神是我自己的品牌，咱们旗舰店也是咱们自己家的啊。咱们今天做活动，线上线下一个价，十三块九，开一发二。哎，二号链接、三号链接，原价都十二块九，今天只要九块九，买到就是赚到。
เขากำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับ อ่า เก้าหยวนเก้านะครับ
用手一摸，水干了，说只要水干了，你再找刚才那口，它就没了。这不是假的，这真的，这不是假的吧？随便扯，随便拽，印尼马路牙子夹脚踹，你们直接去拍，你们直接去体验，拿到家不好用，你给我拿回来，对不对？如果要是好用的话，你就给我个好评就 OK 了，家人们。哎。
เอากลับไปใช้ไม่ดี เอากลับมาคืนครับ แต่ละร้านนี่ครับจะใช้ไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่คือตลาดนัดนะ จะใช้ แอล อี ดี หมดเลย เป็นแบบ เป็นแผง
นี่ไงดู
แผ่นบางๆแต่ว่าสว่างมาก แต่ละร้านนี่แบบ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนไทยกัว
เขาเขียนเลยว่าไทกัวหลิวเหลียน
โอ้โห แต่ว่าดูท่าทางแล้วก็เละใช้ได้อยู่
เหมือนเหมือนทุเรียนอ่อนปั๊บดูเดี๋ยวสีมันยังขาวอยู่เลยอะ เนาะ
นี่ชื่อตลาดที่เรามาเดินนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรากลับไปพักผ่อนก่อนนะครับ จบกันที่ตลาดปินหวางเย่ซื่อนะครับ แล้ว อี พี ต่อไปชมดูว่ามีอะไรบ้างครับ
ฝากกดติดตามด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย